ก็กราบสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม และวันนี้ก็อยู่บ้าน 15 ของผมนะที่ผมจะมาตีวอลนะครับคลิปนี้ ก็ ฝั่งนู้นตีบ้านฝั่งเราไปเยอะแล้วนะครับ เก็บไป
30 กว่าดาวแล้วนะครับ ก็ที่เหลือก็เป็นทีมของเราต้องตีนะครับผม ก็ผมอยู่บ้านลำดับที่ 5 นะครับ โอ้ยฝั่งเขาเก็บไป นี่เหมือนกันนะครับ ตีโหดเหมือนกันนะครับ ผมอยู่บ้านลำดับที่ 5 นะครับนี่ครับผมจะตี 5 กับ 4 นะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยว่าผมก็จะใช้สูตรเดิมแหละครับ เจ๊กับรองเท้าบูทไฟฟ้านะครับ แล้วก็น้ำยาล่องหนเนาะ เพราะว่าสูตรนี้บ้าน 15 ก็โอเคเหมือนกัน ไปลุยกันเลยครับ เจอบ้านหลังแรกบ้าน 15 นะครับ เท่ากันนะเลเวล อันดับแรกต้องกดบูทฮีโร่ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลยังน้อยอยู่เนาะ จะลงด้านล่างครับ เราจะไต่ ขึ้นไปด้านบนกันไปหาบ้านกันนะครับ ก็ค่อยๆลงไปทีละนิดละนิดกับน้ำยาล่องหน แต่บ้าน 15 มันตีง่ายอยู่นะครับ สูตรนี้ เอาชัวร์ๆก็ผมถนัดสูตรนี้แหละ ไม่รู้ว่าทุกคนถนัดกันสูตรไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผม หรือว่ามีสูตรใหม่ๆให้ลองก็บอกกันหน่อย คอมเมนต์บอกกันหน่อย จะเอาไปลองตีแล้วไปปรับใช้ดูนะครับ โอเคครับ บ้านแตกโล่งใจแล้วครับ บ้านแตกแล้วเนาะ ตอนที่เหลือก็คอยเก็บป้อมให้ได้เยอะที่สุดละกันนะครับ ทหารแคนเขาออกมาแล้วครับ เป็นซูเปอร์มินเนี่ยนนะครับผม ตีแรงอยู่นะซูเปอร์มินเนี่ยนนะ โอเค ขวดสุดท้าย ที่เหลือก็ปล่อยให้เจตายลงไปอย่างสงบเนาะ เดี๋ยวเราชุบมาใหม่เนาะ ชุบอะตอนท้ายๆอ่ะ ตอนนี้ฟินิกซ์ชุบขึ้นมาอยู่นะครับ เขาตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ลงควีนด้านบนนะครับ พร้อมลงทหารนะครับ เพื่อจะให้เปกกาแทงให้ควีนนะ เดี๋ยวเราก็จะลงมังกรตรง กลางๆเนาะ เพื่อตัดทาง ให้ควีนวิ่งลง ด้านล่าง เพื่อไปเก็บไอ้พวกที่เหลือ เพราะว่าด้านล่างอะมันโล่งแล้วไง เพราะเจ๊เก็บไปหมดแล้วนะครับ โอเคครับ เข้ามาแล้วนะครับ มังกรปรีเข้าไปตรงกลางแล้วนะครับ ถึงจังหวะนี้ถ้าถังนาคาแตกปุ๊บกด skill เลยครับ นี่ หมูของเราก็จะเป็นอมตะอยู่นะ ช่วงเนี้ย ผมก็จะฉกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ลงเครื่องยิงหินมา ตายครับ เครื่องยิงหินตีตายหมดละ ไม่เป็นไรเราเหลือเยอะอยู่ ค่อยลงไป เจ้าชายครับ เจ้าชายก็อยู่ด้านบน อันนี้กด skill เจ้าชายเลยนะครับ เขามีเกราะด้วย เจชุบเจมาแล้วนะครับผม ชุบเจมาช่วยอีกทางหนึ่ง นี่ครับ3ดาวแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เก็บงาน ตาแรกผ่านได้สลุยนะครับผม อยู่เนี่ยก็กลัวพลาดเหมือนกันนะถ้าบ้านไม่แตกนี่เป็นเรื่องเลยนะครับ โอเคนะผู้ชมตาที่2นะผมจะตีหลัง4นะ ก็มาเจอบ้าน16ครับหลังนี้ก็ไม่ค่อยโหดนะครับป้อม เขายังเป็นเวล14บ้าง15บ้างอยู่นะครับสังเกตนะครับผมจะลงถังนาคาไปเก็บป้อมธนูด้านบนนะครับ เพราะว่าเจ๊มันจะวิ่งขึ้นบนนะเมื่อกี้ถ้าเราไม่ตัดทางมันจะวิ่งขึ้นบนนะครับ เราก็ต้องให้เจ๊วิ่งเข้าไปหาบ้านอย่างเดียวครับ นั่นแหละคือเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ ก็ตอนนี้ก็ปล่อยเจ๊แซบไปครับผมไม่รู้ว่าจะเข้าไปตรงบ้านหรือเปล่านะโอ้ไปแล้วไปแล้วโอเค ตอนนี้โป๊ะ ตีบ้านแล้วครับผม เอ้าน้ำยาล่องหนเขาทำงานตายแล้วกลับมาไหมเนี่ย จะกลับมาไหม โอเคกลับมาตีบ้านครับเยี่ยม ไปแล้วครับผม จะไปเรื่อยๆครับ อาหารแค่นั้นเป็น super minion เหมือนเดิมนะครับผม ก็ บอกอย่างว่านะครับป้อมเขายังไม่ ตันทั้งหมดเนาะมีบางส่วนที่ป้อมเป็นเลเวลบ้าน16โอเคครับปล่อยเจ๊ได้เลยครับผม ลงทหารครับเก็บงาน ด้านล่าง โอเคมังกรอยู่ด้านบนนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวทหารจะโจมตีมาขึ้นมาด้านบนนะ เราก็ลงมังกรตัดทางด้านบนไปเลย นี่ ตอนนี้แบ่งเป็น2กลุ่มนะครับมังกรเราแตกแยกกัน ข้างบนก็กลุ่มหนึ่งข้างล่างกลุ่ม จังหวะนี้นะเดี๋ยวต้องกด skill แล้วครับ โอ้โห เพราะว่าไม่งูเป็นอมตะนะครับเวลากดใช้ skill นั้นเอาให้คุ้มเลยนะครับผมเอาใช้เผื่องูด้วย ต้องเทถังนาคาไปประมาณสัก4ถัง ถ้ามันแตกปุ๊บกด skill เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์เยียวยาอีก ทำให้งูของเราเลือด เยียวยาเลือดขึ้นมาเพิ่มขึ้น บางทีก็มันโดนตีทีนึงมันยังไม่ตายมันเหลือนิดนึง แล้วก็ปู่ก็เยียวยาเพิ่มเลือดให้ขึ้นมาอีก ก็จะอยู่ได้นานนะครับงู โอเคครับเก็บ3ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตาที่2นะ เก็บตานี้ได้6ดาวอยู่นะ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานล่าสุดนะครับผมทีมผมเก็บไป42แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาเก็บหลัง1กับหลัง2เนาะ และนี่คืออุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับในบ้าน15เนาะ โอเคครับก็หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ